วันนี้ผมจะมาติดตั้งจานดาวเทียม KU band เก่านะครับ โดยที่ไม่ใช้เครื่องมืออะไรเลย มีประแจเบอร์ 10 กับเบอร์ 11 2 ตัว จะติดตั้งตรงนี้ ทีนี้ผมจะค่อยๆขยับ จาน ค่อยๆค่อยๆขยับจานไปที่ตะวันตกเฉียงใต้นะต้องขยับไปทางซ้ายนะครับ มาแล้วครับสัญญาณ นี่ ผมขยับตอนแรกผมคิดว่าอยู่ตรงเสาไฟฟ้าเนี่ย อันนี้ขยับจนชนสังกะสีด้านนี้เลยเนี่ย วันนี้มาติดตั้งจานเก่า KU band นะครับ พอดีมีจานเก่าอยู่ 1 ใบ ผมว่าจะติดตั้งตรงนู้น มีจานโอเคเก่าอยู่1ใบ กับกล่องรุ่นเก่านะครับนี่เป็นกล่อง GMMZ รุ่นเก่า ที่ยังดูได้อยู่ แต่ช่องอาจจะไม่ครบ เอามาไว้เช็คสัญญาณ แล้วก็ไม่มีเครื่องมือนะครับ เครื่องมือที่จะติดตั้งมีแค่ประแจเบอร์ 10 เบอร์ 11 แล้วก็คีม1ตัว แล้วก็เสา ผมไม่อยากใช้เสายาวนะครับ แล้วผมก็จะใช้เสาตรง ผมเลยไปตัดเหล็ก ตัดเสาจานนี่แหละ ตัดมาประมาณนี้ ประมาณคืบหนึ่ง มุมที่ผมจะติดนี้ อันนี้คือเมื่อก่อน เมื่อหลายปีที่แล้วนะผมใช้จับเสา แผงก้างปลานะครับ เสาแป๊บ เป็นเสาก้างปลาที่ตั้งจากเนี้ย ทางด้านท้ายนะผมจะตั้งอยู่พื้น แล้วก็ให้ปลายเขาโผล่ขึ้นไปข้างบน เป็นเหล็กแป๊บขนาด6 หุนนะครับ เมื่อก่อน ผมเห็นมันมีอยู่แล้ว ผมก็เลยจะเอาจานมาใส่ แต่ทีนี้ผมไม่อยากใช้เสาของจานที่เป็นโค้งๆผมก็เลยตัดเสากลมมา คืบเดียว สำหรับจานเก่าที่ผมถอดออกมาตั้งแต่ ถอดออกมา ผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย อันนี้ผมก็มาเช็ดฝุ่น ตำแหน่งเดิม ก็ยังไม่ได้น็อต อันนี้ตัวนี้ก็ยังไม่ได้คลายนะ ผมก็จะใช้ตำแหน่งเดิมตรงนี้อยู่ เพื่อนๆดูนะนี่ตำแหน่งเดิมที่ เมื่อก่อนเขาติดตั้ง ที่ไปถอดออกมา แล้วตำแหน่ง LNB ก็จะอยู่ประมาณนี้ ประมาณ 5:30 ถ้าขั้วตรงเนี้ย ตรงมาตรงเนี้ย เขาจะเรียกตำแหน่ง 6 โมงเย็น แต่นี่ผมจะเบี่ยงไปทางนี้นิดนึงอยู่ประมาณ 5 โมงกว่าๆผมจะปรับไว้ตรงนี้ก่อน ถ้าสัญญาณ แรงไม่แรงนะผมจะหมุนหาอีกครั้ง แต่ถ้าสัญญาณแรงอ่ะก็จะปล่อยไว้งี้เลย อ่ะ ขั้นแรกก็จะเอาเสาประกอบก่อน ง่ายๆนะครับ เอามาดู จับเสาแล้ว ผมไม่มีอุปกรณ์วัดนะครับเนี่ยแต่ผมมองดูก็ เฉียงๆไปทางนี้หน่อย ก็จะลองใส่ดูก่อน ต่อสายจานเข้ากับกล่องเรียบร้อยสายกล่องเข้ากับทีวีเรียบร้อย เสียบปลั๊กทีวี กล่องนี้ผมเอาไป ใส่กับจาน บ้านคนอื่นที่เขาดูได้ผมเอาไปใส่แล้วก็ไปอัพเป็น KU band เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ผมก็จะ รีโมทก็เป็นรีโมทรวมนะครับนี่เป็นของ อีกยี่ห้อหนึ่ง ช่อง 33ผมจะเอาช่อง 33เนี่ยเป็นหลัก แล้วก็กด info info อยู่ไหน โอ้มองไม่ชัดนี่ info นี่ ก็จะเป็นช่อง 3เป็นความถี่ของ จาน KU band นะครับ เป็นกล่องรุ่นเก่านะครับ ก็มาคอยดูกันว่า ตั้งจานดาวเทียมเก่า โดยที่ไม่มีเครื่องมือตัวเช็คสัญญาณหรือตัววัดระดับองศาอะไรต่างๆไม่มี มีแต่ประแจเบอร์ 10 เบอร์ 11คอยดูจะตั้งได้หรือเปล่าแล้วก็จะใช้เวลานานแค่ไหนเอาจานขึ้นเลย เราก็มาขึ้นด้านหลังนะครับ ตะวันตกเฉียงใต้อยู่ด้านโน้นตรงเสาไฟฟ้า โอ้ ไอ LNB ตรงนี้ก็แตกออกพลาสติกกรอบ ทีนี้ผมจะ เอาเบอร์ 10 ขันพอตึงๆมือก่อน ตัวนี้มัน ตัวขาล็อกมัน ตัวขาล็อกจะอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยว ขันพอตึงๆแล้วก็หมุนได้นะครับเนี่ย ถ้าเราปล่อยเขาหลวมแล้วมันจะโคลงเคลงเนี่ย ทีนี้ผมจะค่อยๆขยับ จานค่อยๆค่อยๆขยับจานไปที่ตะวันตกเฉียงใต้นะต้องขยับไปทางซ้ายนะครับ เพื่อนๆไม่เห็นสัญญาณนะ เดี๋ยวผมจะลองขยับไปทีละนิดทีละนิด มาแล้วครับสัญญาณ นี่ ผมขยับตอนแรกผมคิดว่าอยู่ตรงเสาไฟฟ้าเนี่ยอันนี้ขยับจนชนสังกะสีด้านนี้เลยเนี่ย สัญญาณ71โอ้ยแรงแล้ว ไม่น่าจะได้มากกว่านี้แล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวผมลองไปขยับอีกนิดนึงเผื่อจะได้ ขึ้นอีกสักหน่อย ผมลองขยับไปทางซ้ายอีก สัญญาณอ่อนสัญญาณลดลงเหลืออยู่60กว่าๆเดี๋ยว ไปทางขวาอีก นิดเดียว น่าจะได้ประมาณนี้แหละเดี๋ยวดู ได้71 72เท่านี้ก็เหลือเฟือแล้วครับ สัญญาณแค่20-30เขาก็ดูได้แล้วแต่ ต้องการให้แรงสุดก็ประมาณนี้แหละ72 71% คุณภาพสัญญาณนะครับผมก็จะเอาประมาณนี้เลย ผมก็จะล็อกนะครับล็อกคอจาน ล็อกนี่ก็จะ สลับกัน ไขน็อตเข้าไปนะสลับกัน ซ้ายขวา สอง ผมก็จะ ซ้าย2ครั้งขวา2ครั้ง ไปเรื่อยๆจนกว่าจะตึงมือ ประมาณนี้ ก็คือตรงนี้ก็ไม่ต้องตั้งอะไรเลยเพราะว่าอาจารย์เก่าอาจารย์เดิมเขา รอยเขาตั้งมาอยู่ประมาณนี้ แต่จริงๆถ้า ไม่ได้ผมก็จะลองขยับหาแต่นี้มันได้ เดี๋ยวผมขันคอจานดีๆนะ ตอนนี้ผมก็ล็อกคอจานแน่นแล้วนะครับก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็จะได้เนี่ยเหมือนเดิม71 72คุณภาพสัญญาณอยู่ประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวผมลองเช็คดูช่อง in กด exit ออกแล้วก็ลองเปลี่ยนช่องดูช่อง35 35ก็ ความถี่เดียวกัน ได้เท่ากัน36ก็ความถี่เดียวกันละมั้งเนี่ย ความถี่เดียวกันหมดแหละ เดี๋ยวดูช่องอื่นๆ49ไม่รู้ช่องอะไร อันนี้ได้73อ่ะแค่นี้ครับพอ ติด ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับติดตั้งจาน KU จานเก่าโดยไม่ใช้เครื่องมืออะไรเลย มีแต่ประแจเบอร์10เบอร์11นะครับ เรียบร้อยแล้ว ก็คือคลิปนี้ไม่ได้ตั้งใจมาโอ้อวดว่าติดตั้งง่ายติดตั้งเร็วติดตั้งเป็นอะไรเนี่ยก็คือมาทำให้ดูจริงๆเลยว่า จะใช้เวลานานเท่าไหร่ผมก็ไม่แน่ใจว่า จะได้เร็วหรือได้ช้า แต่อีกส่วนหนึ่งผมว่าตอนนี้ สัญญาณดาวเทียมเนี่ยมันดีมากมันแรงมากทำให้เราติดตั้งจานได้ง่ายได้เร็ว เมื่อก่อนเนี่ยผมติดตั้งเมื่อสมัย แรกๆอ่ะ บ่ายหนึ่งบางครั้ง สายหาสัญญาณอยู่นะประมาณ2 ชั่วโมงยังไม่เจอสมัยก่อน แต่เดี๋ยวนี้สัญญาณน่าจะดีน่าจะแรงมาก มันเลยติดตั้งง่ายชาวบ้าน ช่างบ้านนอกหรืออะไรก็ช่างไทยบ้านต่างๆก็ ทำเป็นทำได้นะครับ ก็สำหรับใคร สงสัยตัวไหนสงสัยอะไรก็คอมเมนต์สอบถามได้นะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อน ไว้พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ